รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ในเดือนเมษายนทุกปีมีวันสงกรานต์ เป็นปีใหม่ไทยแล้วก็มีวันผู้สูงอายุด้วย ซึ่งครอบครัวก็ จะไปมาหาสู่กัน ครอบครัวก็จะไปกราบ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ของบ้านกัน วันนี้รายการรักลูกให้ถูกทางนำเสนอเนื้อหาที่เป็นตัวเลขทางประชากร ที่จะทำให้เราเข้าใจว่าในขณะที่เราเลี้ยงลูกอยู่นั้น ตัวเรา คุณพ่อคุณแม่ของเรา เป็นคนที่ จะมีความหมายต่อครอบครัวอย่างไร เมื่อร้อยปีก่อนนี้คนไทยมีอายุขัยเฉลี่ยที่ สี่สิบ ปี เมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน คนไทยก็มีอายุขัยเฉลี่ยที่ หกสิบ ปี อีก ยี่สิบห้า ปีผ่านไป คือเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน คนไทยก็มีอายุขัยเฉลี่ยที่ หกสิบห้า ปี ในปัจจุบันนี้คนไทยมีอายุขัยเฉลี่ยที่ เจ็ดสิบสี่ ปี อายุขัยเฉลี่ยสำหรับผู้ชายก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด ปี ผู้หญิงอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ปี แล้วก็อีก ยี่สิบห้า ปีข้างหน้า อายุขัยเฉลี่ยของคนจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ปี ผู้ชายก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ปี ผู้หญิงจะมีอายุขัยเฉลี่ยที่ แปดสิบสอง ปี ตัวเลขเหล่านี้ฟังดูแล้วก็เหมือนกับว่าสรุปง่ายๆว่าคนก็จะมีอายุยืนขึ้น ตัวเลขแค่นั้น ก็จะมีความรู้สึกว่าดีจัง คนอายุยืนขึ้น ก็จะได้ทำอะไรต่ออะไรได้อีกนาน เรียนเป็นห่วงตรงที่ว่าหลายครอบครัวตัดสินใจ ที่จะมีลูกเพียงคนเดียว พอมีลูกเพียงคนเดียวแล้วเมื่อคนอายุยืนขึ้น หมายความลูกคนเดียวนั้นต้องดูแลรับผิดชอบ รับภาระดูแลทั้งร่างกายและอารมณ์และจิตใจ คนที่สูงอายุ แล้วก็สภาพร่างกายที่เสื่อมถอยไป ลองดูนะคะว่าตัวเลขนี้ จะบอกให้ว่าสุขภาพและการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีความหมายอย่างไร เราจะได้เข้าใจว่าในการทำหน้าที่ลูกในการทำหน้าที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายนั้น เราจะต้องทำสิ่งเหล่านี้มาจนถึงอายุเท่าไหร่ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง